คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
สวัสดีครับผมเอส ร่มเกล้าครับ
สวัสดีครับผมเข้มบุรีครับ
ครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญเรานะครับ พี่เคมินบุรีหรืออาจารย์เค ของเจกปล่อยมาจากคลองเปรมนะฮะโทษ 17 ปีหรือ 16 ปี
16 ปี 9
16 ปี 9โอ้โหอยู่ตั้งแต่ถ้าเป็นวัยรุ่น
ตั้งแต่ข้าวแดงข้าวแดงยุคข้าวแดง
ยุคตั้งแต่ยุคขาวแดงถ้าเปรียบเป็นวัยรุ่นก็ตั้งแต่เกิดจนอายุ 17-18 ปีนะโอ้โหนานนะ
นาน
เจอกันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยนะปล่อยออกมาทีก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นอยู่
วันนี้
ตอนเข้าไปสต็อปอยู่
สต็อปอยู่ วันนี้เราจะมามังกรพ่นไฟข้างในไฟแช็กเนี่ยหาไม่ได้เลย เขาทำยังไงกันมาดูครับมังกรพ่นไฟเนี่ย ทำไม่ยากนะครับแล้วก็ทำไม่ง่าย ถ้ามันจะมี ปากกา แลนเซอร์นะครับ ไม่บอกยี่ห้อดีกว่าตะกี้ไม่บอกยี่ห้อดีกว่า
นี่
ปากกาเลนเซอร์บอกยี่ห้อก็ได้ปากกานะฮะแล้วก็ แอบอยู่ในปากกาเนี่ยเอา มังกรพ่นไฟหรือไฟแช็กนะครับซ่อนไว้ในปากกานะครับเราซ่อนไว้ยังไง ซ่อนไปแล้วมันก็ยังจะเขียนได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ สามารถจุดไฟ
จุดไฟได้
ได้ด้วยเขียนได้ด้วยเขียนจดหมายได้เหมือนเดิมไหม
เขียนได้ด้วย ได้
ได้เหมือนเดิมปกติทุกอย่างอันนี้เราใส่ไว้ก่อน
เก็บซ่อนง่ายเก็บซ่อนง่าย
เก็บซ่อนง่ายก็คือไฟแช็กที่เก็บซ่อนง่าย เติมแก๊สไหมอันนี้
ไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติมแก๊สใช่ป่ะใช้แค่
ปากกาถ่านไฟแช็กแล้วก็ ใบมีด
ใบมีด
คัตเตอร์ปลายมีด
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
สำลี
สำลีอันนี้คือ
หัวเชื้อหัวเชื้อ
หัวเชื้อ ไว้ติดไฟ เราอันนี้ไฟแช็กปกติอ่ะแก๊สบดมันจะเป็นอย่างนี้กันเขาเรียกป๊อกแป๊กนะ ข้างในเขาเรียกป๊อกแป๊กเดี๋ยวผมอธิบายให้พี่เคก่อนเดี๋ยวตอนทำให้พี่เคอธิบายนะ ปึ๊บ ป๊อกแป๊กก็จะเป็นทรงแบบว่า
หัวไฟแช็กอย่างเดียว
แกะดีเพื่อนแกะดีเพื่อน แกะไม่ออก ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ อุ้ย นี่ป๊อกแป๊กอุ้ยนั่น ถ่านหาย เอาแล้ว
เอาแล้วเจอแล้ว
อันนี้ตะกี้ถ่านกระเด้งไปนะครับป๊อกแป๊กก็จะเป็นเหมือนตะกี้นี่นะจุดกับ ลังเพลิงเลยใช่ไหม จุดกับตัวมันเลยนะอย่างเงี้ยอันนี้คือป๊อกแป๊กนะครับ แต่อันนี้เราจะทำเทพกับป๊อกแป๊กอีก จะให้พี่เคทำเทพกับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็น สมัยก่อนนานมาแล้วนะใช่ไหม พี่เคดีกว่า
ทำเลยดึงออกเลย
ดึงออกเลย ออกไหม เห็นไหมเอานั้นออกก่อน ออกไหมเพื่อน โอเค อันนี้คือป๊อกแป๊กนะครับ แต่ทีนี้เราจะทำเทพกับป๊อกแป๊กอีกเราจะเอา ป๊อกแป๊ก เนี่ยไฟแช็กเนี่ยมาซ่อนไว้ในปากกาอ่ะเดี๋ยวให้พี่เคอธิบายทำเลย เอาตูดออกก่อนใช่ไหม
เอาตัวต่อครับแล้วก็วัด มันจะมีรูอยู่
วัด อ๋อจะมีรูอยู่ท้าย
ท้ายปากกาแล้วก็เราก็ตัด
ปากกา mark ตรงนี้ใช่ไหม โอเคป่ะ ปกติข้างในใช้มีดตัดนะแต่นี่เรามีเลื่อยแล้วก็ใช้เลื่อยตัด พอเรา mark ไว้แล้วใช่ไหมวัดเสร็จ mark ไว้แล้วใช่ไหม เราก็ตัดเหรอ
เราก็ตัดเลยครับ
ตัดนะครับ
ตรงไหนวะเนี่ย
เพื่อทำที่ซ่อนใช่ไหม
ไปทำที่ซ่อน
ตัด โอ้โหไฟแช็กเหลืออันนิดเดียวเองนะครับ
อันนี้
อ๋ออันนู้นเหรอ ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม อันนี้มันเล็กไปละอันนี้เล็กไป นึกว่าไฟแช็กเหลืออันแค่นี้ถ้าไฟแช็กเหลืออันแค่นี้นะครับ ไม่ต้องยัดตูดหรอกครับอมไปก็ได้อันนี้ อ๋อแล้วก็ขูดกับปูน เพื่ออันนี้ไหมอันนี้แต่งหน่อยไหม
พอละ
อ๋อพอ ก็ขัดให้มัน
ให้มันเรียบหน่อย
อ๋อตรงนี้ให้มันเรียบนะครับนี่ให้มันเรียบ นี่ ให้มันเรียบ ตัดชิ้นนี้ออกไปอันนี้ให้มันเรียบนะ เอาถ่าน โอ้โหถ่านเหลือน้อยจังเลยได้ไหม ได้ปะ กี้มันกระเด้ง
นี่อ่ะกระเด็นอยู่นี่อ่ะ
อ๋อนี่กระเด็นอยู่นี่กระเด็นอยู่นี่
<laughs> นึกว่าลวกไปนู่น
อ่ะ
แล้วก็ฟ้านรูครับ
โหนี่ ทีนี้รูอันนี้ให้มันเท่าให้อันนี้ยัดเข้าไปได้ใช่ไหม
ให้เข้าไปได้
อ๋อ เบอร์รูนี้นะฮะเบอร์รูไฟแช็กตรงตูดมันเนี่ยเพื่อจะให้ถ่านเนี่ย ใส่เข้าไปในนั้นให้ได้เอาใส่เข้าไปมันจะจุดยังไงวะนะงงเลยนะเนี่ย ก็คือ ต้องบอกน้องๆก่อนเลยนะครับว่า ถ่านหิน อันเล็กๆแค่อันเดียวนะครับเนี่ยในมือเนี่ยนะฮะ อันเล็กแค่อันเดียวนะฮะ สามารถ ทำจุดไฟได้เนี่ย ไม่รู้เป็นร้อยๆครั้งเลยนะครับอันเนี้ย มันก็เลยพกพาง่ายซ่อนง่าย
พกพาง่ายซ่อนง่าย
แอบเอาไปในเรือนจำนี่ใส่กระเป๋าไปเงี้ยเขาก็ค้นไม่เจอนะครับคน
ข้างในซื้อขายมันก็200
นี่ก็200 บาทเหรอ
200
โอ้อ๋อเอาไฟแช็กเอาถ่านหิน
ถ่านอย่างเดียว
ยัดเข้าไปตรงนี้เหรอ นี่นะฮะดูนะฮะกล้อง ดูให้ทันนะเอาถ่านหินยัดเข้าไปในนั้นนะครับ กดเข้าไปเลย
กดเข้าไปเลย
เอ้ากดแล้วไปจุดยังไงเนี่ย นี่นะครับ ถ่านหินยัดเข้าไปในรูนี้แล้วนะครับเนี่ย โอ้โหถ่านหินยัดเข้าไปในรูนี้แล้ว กดอันนี้จุดยังไงอะทีนี้
ทีนี้เราก็ใช้สำลีครับ
สำลี จุดยังไงวะเนี่ย ให้ผมเป็นคนถือให้ใช่ไหม นี่เหรอทำไงอันนี้แล้วก็
แล้วก็ปลายใบมีด
ปลายใบมีดคัตเตอร์เนี่ยนะครับ
ปลายใบมีดคัตเตอร์
มีอย่างอื่นแทนอันนี้ได้ไหมไม่ได้
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีที่สุด
เล็กดีเก็บง่าย
อ๋ออุปกรณ์ที่พี่เคจะจุดมีอยู่แค่นี้ อ้าวแล้วอันนี้มันหลุบเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะจุดยังไงวะเนี่ย
ใช้สกิดนะครับ
สะกิด อ้าวทำยังไงลองดูดิ นะฮะ อะไรเนี่ย ยิงสะกิดยังไง เฮ้ย โอ้โหนี่ฮะ ร้อนร้อนร้อนเฮ้ยติด เอ้า โห ช้าๆให้ดูอีกทีได้ไหมเพราะว่าอันนี้ มันเรียบไปเลยไง อ่ะ อีกทีดิ งง ผมไม่เคยเข้าไปอยู่ข้างในผมเลยงงๆนิดนึงนะครับแป๊บนึง อ๋อเราเอาปลายมีดสะกิดกระทาน แล้วดีดออกมา หูแรงนะเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ อ้าวแล้วถ้า เราสะกิดแล้วถ่านตรงนี้มันหมดเหรอ
ทานหมดเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
อ้าว
มันก็ ลงไปเรื่อยๆกินลงไปเรื่อยๆ
อ๋อมันกินลงไปเรื่อยๆอย่างว่านี่อันนี้ถ่านหินใช่ไหม ยัดเข้าไปในพลาสติกใช่ไหมปึ๊บเนี่ย สะกิดเนี่ยอ่ะแล้วถ้ามันเรียบไปกับเนี่ย
มันก็คือว่ามันกินของมันไปเรื่อยๆเป็นหน้าไป
อ๋อคือมีดกินพลาสติกด้วย
มีกินพลาสติกไปเรื่อยๆ
กินพลาสติกด้วยกินถ่านหินด้วยไปเรื่อยๆ อ๋อคือจนกว่าจะพลาสติกก็จะกินลงมาเรื่อยๆจน
กินลงไปเรื่อยๆ
กินหินด้วย
จน ว่าหินจะหมด
พลาสติกก็หมดลงมาเรื่อยๆเหมือนกัน
ลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหนี่นะครับวิธีเก็บนี่เนียนมาก เวลาขึ้นห้องก็ อย่างเงี้ย เห
นี่ขึ้นไป
น็บขึ้นไป ไม่งั้นก็ถือขึ้นไปอย่างนี้ได้เวลาตรวจค้นอย่างนี้ได้นะ
เก็บซ่อนง่าย
เก็บซ่อนง่ายโอ้โหนี่คืออุปกรณ์พ่นไฟ นี่นะฮะไฟแช็กนะครับเนี่ย น้องๆ
นี่แค่นี้อุปกรณ์เอา
มาผมลองบ้าง เอาปลายมีดสะกิดเหรอ
ปลายมีด
หรือด้ามมัน นี่นะ
หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน
นี่ไงทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยร้อน
ยอดฝีมือ <laughs> ทีเดียวเลยนี่ทีเดียวเลยนี่ไม่ได้คุย นะทีอันนี้วางไม่ได้นะ อย่างนี้ก็เปลืองสำลีน่าดูแต่ก็ใช้น้อยได้
มีสำลีใช้น้อยได้
อ๋อแต่สำลีมีตลอดใช่ไหม
มีตลอดหาง่าย
อ๋อสำลีมีตลอดหาง่าย
ใกล้หน่อย
อ๋อถ้าจับมันจะแน่นอนกว่า โอ้โหเนี่ยฮะ ภูมิปัญญาของ
ภูมิปัญญาคนข้างใน
คนข้างในโอ้โห อันนี้ก็คือมังกรพ่นไฟหรือว่าไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กที่เก็บซ่อน โอ้นี่ เข้าป่าได้เลยนะเนี่ยนะ
ได้เลย
โอเคครับ EP นี้ มีอะไรฝากหน่อยไหม Facebook
ไม่มีครับ
นะไม่มีนะ
ไม่มี
<laughs> โอเคครับ
แล้วเคมินบุรีธรรมดา
Facebook ชื่อเค
Facebook เคมินบุรีครับ
มินบุรีนะครับฝากไปให้กำลังใจพี่เคด้วยนะครับ โอเคครับผมเอส ร่มเกล้าแล้วก็พี่เคมินบุรี เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไม่ได้ เสื้อจับหมูทาดานะฮะแล้วก็บะหมี่ถ้วยร้อนเอส ร่มเกล้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แชร์ให้ด้วยนะคลิปนี้คนดูก็ 3-4 หมื่นแล้ว <laughs> โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ